สาเหตุแอปธนาคารไม่สามารถบันทึกหน้าจอมาเล่าให้คนได้ดูกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรมาดูเลยนะครับสำหรับอัปเดตวันนี้สามารถบันทึกหน้าจอได้แล้วนะครับถ้าเป็นธนาคารอื่นอย่างเช่นธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็ยังไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรียงธนาคารให้ฟังเลยนะครับที่มีปัญหา นะครับนี่นะครับธนาคารที่ไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้ก็จะมีธนาคารกสิกรไทยนะครับเป็นแอป K Plus นะครับแล้วก็ธนาคารอีกธนาคารหนึ่งเป็นแบงก์สีม่วงเลยที่มันอัปเดตมานานแล้วที่อัดหน้าจออัดภาพไม่ได้ไม่สามารถบันทึกได้ไม่สามารถแคปภาพได้เนาะก็จะเป็นธนาคาร SCB Easy นะครับหรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับท่านผู้ชม ที่มันอัปเดตมานานแล้วมันมีเข้ามาใหม่แล้วไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้ก็เมื่อก่อนมันบันทึกได้ไงนะครับแต่พอมาตอนนี้หลังๆอัดหน้าจอไม่ได้แล้ว นะก็คือธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่าแอป SCB Easy นะครับท่านผู้ชม สามก็คือธนาคารกรุงเทพนะครับกรุงเทพก็คือแอป Bangkok นะ Bangkok Bank นะครับเป็นธนาคารกรุงเทพที่ไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้แล้วนะครับเมื่อก่อนมันแคปได้แต่ตอนนี้ตอน 2023 หรือว่า 2024 มันแคปได้แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถแคปได้มันไม่สามารถอัดวิดีโอ หน้าจอได้มันอัดภาพไม่ได้แคปรูปยอดเงินไม่ได้เนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นธนาคารที่เป็นแบงก์สีชมพูเลยนะครับก็คือแอป ก็เป็นธนาคารออมสินเป็นชื่อว่าแอป MyMo นะครับไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้ก็จะเป็นแอปของแอปพลิเคชัน MyMo นะครับท่านผู้ชมเป็นธนาคารออมสิน นะครับไม่สามารถบันทึกได้แล้วเพราะว่าเขาอัปเดตมาตั้งแต่ตอนประมาณ ปี 2023 ไม่ 2022 นะครับยังไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้เลยนะครับเมื่อปี 2022 ประมาณ 1 ปีกว่าหรือว่า 2 ปีกว่ายังบันทึกหน้าจอได้นะครับแต่ 2022 ไม่ได้แล้วนะครับตั้งแต่เข้าที่เดือนธันวาแล้วยังไม่ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าบางที 2025 ยังไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้ นะครับ ต่อมาจะเป็นธนาคารนะครับเป็นธนาคาร TTB ทัศนะครับก็คือธนาคารทหารไทยธนชาติหรือว่า TMB ธนชาตินะครับถ้าเป็นชื่อเต็มของเขาเนาะมันมี2ชื่อนะครับก็จะเป็นแอป TTB ทัศนะครับนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็คือไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้แล้วนะครับอัดภาพไม่ได้แล้วเพราะว่า TTB ไม่สามารถอัดภาพได้หรือว่าแคปภาพไม่ได้แล้ว นะครับต่อมาจะเป็นธนาคารแบงก์สีฟ้าเลยธนาคารกรุงไทยเน็กก็เป็นแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กนะครับเป็นแอปเน็กเหมือนกันนะครับ6แอปธนาคารที่ไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้ก็คือ ไม่ทำยังทำไม่ได้ที่ผมมี6แอปธนาคารผมมีประมาณ6แอปธนาคารแต่ว่า มันจะมีปัญหาเรื่องอัดภาพหน้าจอไม่ได้ นะครับ ต่อมานะครับเป็นแอปพลิเคชัน1 e-wallet เลยนะครับก็คือแอปพลิเคชัน เป๋าตังนะครับกับ True Money ยังไม่สามารถมือถือเครื่องนี้ถ่ายวิดีโอแล้วก็ใช้คอมตัวนี้ถ่ายหน้าตัวเองอันเนี้ยผมทำประจำเวลาผมทำคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อประโยชน์ตามโซเชียลนะ TikTok Facebook YouTube นะครับ ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับผม